สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่โง่ลึกลับ
ในค่ำคืนวันเพ็ญคืนหนึ่ง ท่ามกลางความเงียบสงัดของสวนมะม่วงบรรยากาศมันเต็มไปด้วยความตึงเครียดที่มองไม่เห็นเลยค่ะ พระเจ้าอชาตศัตรูกษัตริย์ผู้ที่เปื้อนเลือดจากการปลงพระชนพระบิดาของตัวเองกำลังเคลื่อนขบวนเสด็จไปอย่างช้าๆ แล้วก็ระแวดระวัง
ในใจคงจะเต็มไปด้วยความกลัวน่าดูเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ความกลัวเกาะกุมอยู่ในใจเลย พอขบวนเสด็จไปถึงที่หมายนะคะ สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า คือภาพของภิกษุสงฆ์เป็นพันรูปเลย ที่นั่งนิ่งสงบมาก นิ่งราวกับผืนน้ำในห้วงลึกที่ไม่มีลมพัดผ่านเลยค่ะ นิ่งจนน่ากลัว
ครับ
แต่ว่าท่ามกลางความสงัดนั้นเองคำถามที่เต็มไปด้วยความตื่นตระหนกก็หลุดออกมาจากโอษฐ์ของพระองค์ พระผู้มีพระภาคอยู่ที่ไหน
คำถามสั้นๆ แค่นั้นเองนะครับ แต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางย้อนเวลา เพื่อไปหาคำตอบของปริศนาที่ดูเหมือนง่ายๆ แต่จริงๆ แล้วซับซ้อนมาก ว่าแท้จริงแล้ว พระพุทธเจ้าสูงเท่าไหร่ เรื่องนี้เลยไม่ใช่แค่การไปหาตัวเลขกันนะครับ แต่เป็นการสำรวจความจริงสองด้านที่มันอยู่คู่กัน ระหว่างภาพของศาสดาผู้เป็นมนุษย์ กับภาพของมหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่เหนือโลก
ใช่เลยค่ะ คือเรื่องของพระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ย เป็นเหมือนกุญแจดอกแรกที่สำคัญมาก
ครับ
เพราะมันคือบันทึกจากสายตาของคนในยุคนั้นจริง ๆ ถ้าเราลองนึกภาพตามนะคะ ท่ามกลางภิกษุตั้งพันกว่ารูปที่นั่งรวมกันอยู่ หากพระพุทธองค์มีพระวรากายที่ใหญ่โตมโหฬารอย่างที่เราเคยได้ยินกันมาคือสูงถึง 18 ศอก
18 ศอกนี้ก็ประมาณ 9 เมตรเลยใช่ไหมครับ
ประมาณ 9 เมตรเลยค่ะ ต่อให้พระองค์จะประทับนั่งอยู่ก็ย่อมต้องโดดเด่น มองเห็นได้แต่ไกลแน่นอน
ก็คงจะเหมือนมียักษ์ตนหนึ่งนั่งอยู่ท่ามกลางคนธรรมดาแบบนั้นเลยใช่ไหมครับ ไม่น่าจะมีทางเลยที่พระเจ้าอชาตศัตรูจะมองไม่เห็น จนต้องเอ่ยปากถามหมอชีวโกมารภัจ
เป็นไปไม่ได้เลยค่ะ
ครับ
มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
ถูกต้องค่ะ นี่แปลว่าในสายตาคนยุคนั้น ท่านก็ไม่ได้ดูแตกต่างจากภิกษุรูปอื่นจนผิดสังเกต
อืม
ความยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าอชาตศัตรูสัมผัสได้ในคืนนั้น ไม่ใช่เรื่องของขนาดร่างกายเลยค่ะ แต่เป็นรังสีแห่งความสงบที่แผ่ออกมาจากข้างใน
ค่ะ
ความสงบนิ่งที่มันทรงพลังของหมู่สงฆ์ที่ทำให้กษัตริย์ที่ทำเรื่องเลวร้ายอย่างปิตุฆาตยังต้องรู้สึกยำเกรง นี่แหละค่ะ คือหลักฐานชิ้นแรก ๆ ที่ชี้ถึงความเป็นมนุษย์ในมิติทางกายภาพของพระองค์
ฟังดูสมเหตุสมผลมากเลยครับ แล้วนอกจากเรื่องนี้ยังมีหลักฐานอื่นในคัมภีร์ชั้นต้นอีกไหมคะ ที่พอจะช่วยวาดภาพให้เราเห็นสรีระของพระองค์ได้ชัดขึ้นอีก
มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ คือเรื่องการแลกเปลี่ยนจีวรกับพระมหากัสสปะ
พระมหากัสสปะ
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ได้รับการยกย่องสูงมากในหมู่สงฆ์เพราะถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่สาวกจะได้รับ
การแลกจีวรแบบนี้ก็หมายความว่าท่านทั้งสองต้องมีขนาดตัวที่ ใกล้เคียงกันพอสมควรเลยใช่ไหมคะ ไม่อย่างนั้นคงจะสวมใส่กันไม่ได้ นั่นคือประเด็นสำคัญเลยค่ะ เรื่องเล่ามีอยู่ว่า พระพุทธองค์ได้ทรงแลกผ้าบังสุกุลเก่าที่ท่านใช้อยู่ กับสังฆาติของพระมหากัสสปะ ถ้าลองคิดตามหลักเหตุผลทั่วไปนะคะ หากพระวรกายของทั้งสองพระองค์ต่างกันมาก อย่างที่คติยุคหลังเชื่อกัน
ครับ
คือพระพุทธองค์สูง 9 เมตร แต่พระมหากัสสปะสูงเท่าคนปกติ จีวรมันจะใช้ร่วมกันไม่ได้เลย
จีวรของพระพุทธเจ้าก็คงจะใหญ่เหมือนผ้าผืนยักษ์ไปเลย
ใช่ค่ะ แล้วจีวรของพระมหากัสสปะก็คงจะเล็กเกินไปสำหรับพระพุทธองค์
การแลกเปลี่ยนที่เกิดขึ้นได้จริงนี้ก็เลยเหมือนเป็นหลักฐานเชิงตรรกะที่บอกว่าสรีระของทั้งสองท่านน่าจะใกล้เคียงกันมาก แถมผมยังเคยได้ยินมาด้วยนะครับว่ามีบันทึกไว้ด้วยว่าพระมหากัสสปะท่านมีรูปลักษณ์คล้ายกับพระพุทธเจ้ามาก จนบางทีชาวบ้านยังจำผิดเลย
ใช่ค่ะ ความคล้ายคลึงที่ว่าเนี่ยย่อมต้องหมายรวมถึงสัดส่วนแล้วก็ส่วนสูงด้วย
ครับ
แต่ถ้าจะเอาหลักฐานที่ระบุเป็นตัวเลขได้ใกล้เคียงที่สุดเลย อาจจะต้องไปดูในอรรถกถาพระวินัยค่ะ
อรรถกถาพระวินัย
ค่ะ เป็นคัมภีร์ที่อธิบายขยายความพระไตรปิฎกอีกทีหนึ่ง ในนั้นมีการเปรียบเทียบความสูงของพระองค์ กับพระนันทะคู่เป็นพระอนุชา
โอ้โห มีการเปรียบเทียบเป็นตัวเลขด้วยเหรอครับ น่าสนใจมาก ทำไมถึงต้องมีการเปรียบเทียบนี้เกิดขึ้นครับ
ก็เรื่องมีอยู่ว่าพระนันทะท่านมีรูปงามมากค่ะ แล้วท่านก็มักจะห่มจีวรขนาดเท่ากับของพระพุทธเจ้า
อ๋อ ครับ
ทำให้ภิกษุรูปอื่นเกิดความสับสนจำผิดอยู่บ่อยๆ ด้วยเหตุนี้ พระพุทธองค์ก็เลยทรงบัญญัติเป็นข้อวินัยว่า ห้ามภิกษุอื่นใช้จีวรขนาดเท่าพระองค์อีกต่อไป และในอรรถกถาที่อธิบายเรื่องนี้ล่ะค่ะ ที่ระบุไว้ชัดเจนว่า พระนันทะมีความสูงต่ำกว่าพระผู้มีพระภาคเพียง 4 นิ้ว
4 นิ้ว โอ้โห นั่นเป็นข้อมูลที่เฉพาะเจาะจงมากเลยนะครับสำหรับเอกสารโบราณ นี่น่าจะเป็นหลักฐานที่ใกล้เคียงกับตัวเลขจริง ๆ มากที่สุดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เท่ากับว่าถ้าเราพอจะประมาณความสูงของคนอินเดียโบราณได้ เราก็จะพอรู้ความสูงของพระองค์
ถูกต้องเลยค่ะ จากข้อมูลนี้ประกอบกับหลักฐานทางโบราณคดีเกี่ยวกับโครงกระดูกของคนในยุคนั้น นักวิชาการก็เลยสันนิษฐานว่า พระพุทธองค์น่าจะเป็นบุรุษรูปร่างสูงใหญ่ตามมาตรฐานคนในยุคนั้น
ครับ
อาจจะสูงราวๆ180ถึง190 เซนติเมตร
ก็ถือว่าสูงใหญ่สง่างามเลยนะครับ
ใช่ค่ะ สง่างามและโดดเด่นกว่าคนทั่วไป แต่ก็ยังคงอยู่ในขอบเขตของความเป็นมนุษย์ปกติ
เข้าใจแล้วครับ พอฟังแบบนี้แล้ว ภาพพระพุทธเจ้าในฐานะมนุษย์ที่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์ก็ชัดเจนขึ้นมากเลย แต่ทีนี้มันก็เกิดคำถามใหญ่ขึ้นมาเลยครับว่า ถ้าหลักฐานชั้นต้นทั้งหมดชี้ไปในทางเดียวกันแบบนี้แล้ว แล้วแนวคิดที่ว่าพระพุทธเจ้าสูง 18 ศอกหรือ 9 เมตร มันมาจากไหนกัน มันเป็นการก้าวกระโดดที่ไกลมากเลยนะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก จากโลกของประวัติศาสตร์ ไปสู่โลกของศรัทธา
ครับ
แล้วก็เชิดชูพระพุทธคุณให้ยิ่งใหญ่เหนือเทพเจ้าในศาสนาอื่นที่กำลังรุ่งเรืองในอินเดียตอนนั้น
อ๋อ หมายความว่ามันเป็นการปรับตัวเพื่อแข่งขันในเชิงความเชื่อกับศาสนาอื่น อย่างศาสนาพราหมณ์ฮินดู ที่มีเทพเจ้าที่มีฤทธิเดชมีอภินิหารมากมาย การนำเสนอภาพพระพุทธเจ้าในสเกลที่เหนือมนุษย์ ก็เพื่อทำให้พุทธศาสนามีความยิ่งใหญ่ทัดเทียมกันในสายตาผู้คน
ใช่เลยค่ะ ในคัมภีร์อย่างพุทธวงศ์ซึ่งเล่าเรื่องราวของพระพุทธเจ้าในอดีตนะคะ ได้มีการระบุว่าพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์มีความสูงต่างกันไปตามยุคสมัย แล้วก็อายุไขของมนุษย์ในยุคนั้นๆ
ต่างกันไปตามยุคเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ อย่างพระทีบังกรพุทธเจ้า ในยุคที่คนอายุยืนเป็นหมื่นปี ก็ทรงสูงถึง 80 ศอก
โอ้โห
และในคัมภีร์นี้เองค่ะ ที่ได้กำหนดให้พระสมณโคดม หรือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเราสูง 18 ศอก
ครับ
ตัวเลขนี้จึงไม่ใช่การวัดขนาดทางกายภาพอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นการยกระดับพระองค์สู่สเกลของจักรมาน เป็นการจัดวางตำแหน่งของพระองค์ในจักรวาลทัศน์แบบพุทธที่มันยิ่งใหญ่ไพศาล
พอจะเห็นภาพแล้วครับ มันคือการเปลี่ยนภาษาจากภาษาของประวัติศาสตร์ มาเป็นภาษาของตำนานเพื่อจะสื่อความหมายที่ลึกซึ้งกว่าเดิม
มีตำนานหนึ่งที่สะท้อนแนวคิดนี้ได้ดีมากเลยค่ะ คือเรื่องของพราหมณ์คนหนึ่งที่ไม่เชื่อในความยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้า
ครับ
เขาคิดว่าคำร่ำลือนั้นมันเกินจริงไป ก็เลยพยายามจะพิสูจน์ เขาไปตัดไม้ไผ่ลำยาวมาก ยาวถึง 60 ศอก เพื่อจะนำมาวัดความสูงของพระพุทธองค์ แต่ปรากฏว่าไม่ว่าจะพยายามยังไง ปลายไม้ไผ่ที่ยาวขนาดนั้น ก็จะรดได้แค่ระดับเข่าหรือเอวของพระองค์เท่านั้นเอง
โอ้โห เป็นภาพที่เหนือจริงมากๆ แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
จนสุดท้ายพระพุทธองค์จึงตรัสกับพราหมณ์คนนั้นว่า ดูก่อนพราหมณ์ แม้ท่านจะนำลำไม้ไผ่มาต่อกันให้สูงจดพรหมโลก ก็ไม่อาจวัดความสูงของเราตถาคตได้
อ๋อ
เรื่องนี้ไม่ได้หมายความตามตัวอักษรว่าพระองค์สูงเป็นกิโลเมตรนะคะ แต่มันคือปรัชญาที่ลึกซึ้งมาก
ครับ
ว่าพุทธคุณนั้นหาประมาณไม่ได้ ความสูงทางกายภาพที่เห็นเป็นแค่ภาพสะท้อนของคุณธรรมภายในที่มันไร้ขอบเขต พระองค์ทรงอยู่เหนือการวัดค่าด้วยมาตรวัดทางโลกไปแล้ว
เป็นเรื่องเล่าเชิงเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากเลยนะครับ มันเปลี่ยนจากการวัดความสูง ไปการวัดความยิ่งใหญ่ ที่วัดไม่ได้ แต่ก็ยังสงสัยอยู่ดีครับว่าทำไมต้องเป็นเลข 18 ครับ เลขนี้มันมีความหมายพิเศษอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
นี่เป็นอีกปริศนาหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะคำว่าอัฏฐารสที่เราใช้เรียกพระพุทธรูปยืนองค์ใหญ่ ๆ ก็มาจากภาษาบาลีที่แปลตรงตัวว่า 18 นั่นเอง
อัฏฐารสคือ
ใช่ค่ะ นักวิชาการบางท่านได้เสนอทฤษฎีที่น่าสนใจว่า เดิมทีคำนี้อาจจะไม่ได้หมายถึงความสูง 18 ศอกอย่างเดียว
แต่มีความหมายอื่นซ้อนอยู่
ใช่ค่ะ มีแนวคิดว่าเลข 18 นี้อาจจะเป็นการสื่อถึงอเวนิกธรรม 18 ประการ
อเวนิกธรรม
ค่ะ เป็นคุณสมบัติพิเศษ 18 อย่างของพระพุทธเจ้า ที่พระอรหันต์หรือพระสาวกรูปอื่นไม่มี เป็นคุณธรรมเฉพาะตัวของพระพุทธเจ้าเท่านั้นเลย
อเวนิกธรรม 18 ประการ ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยครับ พอยกตัวอย่างได้ไหมครับว่ามีอะไรบ้าง
ได้ค่ะ อย่างเช่น การที่ทรงไม่มีความพลั้งเผลอเลยแม้แต่น้อย หรือการที่ทรงมีพระกรุณาไม่จำกัดขอบเขตในสรรพสัตว์ หรือการมีพระญาณอย่างรู้อดีต ปัจจุบันและอนาคตอย่างไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ
ครับ
คุณสมบัติเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้พระองค์แตกต่างจากพระอรหันต์องค์อื่น ๆ เป็นความสมบูรณ์แบบในทุกมิติเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เป็นคุณสมบัติที่ยิ่งใหญ่มากจริง ๆ แล้วมันมาเชื่อมโยงกับการสร้างพระพุทธรูปสูง 18 ศอกได้อย่างไรครับ
ในโลกของศิลปะโบราณ ช่างฝีมือมักจะพยายามเปลี่ยนแนวคิดที่เป็นนามธรรมให้กลายเป็นรูปธรรมที่จับต้องได้
อ๋อครับ
พอต้องการสร้างพระพุทธรูปเพื่อเป็นเครื่องระลึกถึงคุณธรรมอันยิ่งใหญ่ 18 ประการนี้ การสร้างให้มีความสูง 18 ศอก จึงอาจเป็นการนำคุณธรรมเหล่านั้นมาทำให้ปรากฏเป็นรูปร่างที่มองเห็นได้ เพื่อให้ชื่อเรียกว่าอัฏฐารสและขนาด 18 ศอก มันสอดคล้องกันอย่างมีความหมาย เป็นการผสานความศรัทธาเข้ากับหลักการออกแบบแล้วก็วิศวกรรมอย่างแยบคายมาก
สุดยอดเลยครับ เหมือนเป็นการถอดรหัสงานศิลปะเลย คือช่างโบราณไม่ได้แค่สร้างพระให้ใหญ่โตน่าเกรงขาม แต่เขากำลังสร้างอนุสรณ์สถานของคุณธรรม 18 ประการ ให้คนได้เห็นแล้วก็กราบไหว้ แล้วคติความเชื่อแบบนี้มันแพร่หลายในบ้านเรามากน้อยแค่ไหนครับ
ได้รับความนิยมอย่างยิ่งใหญ่เลยค่ะ โดยเฉพาะในสมัยสุโขทัยแล้วก็ล้านนา ซึ่งถือเป็นยุคทองของพุทธศิลป์ในดินแดนสยามเลย
ครับ
ช่างในสมัยนั้นไม่ได้แค่สร้างพระพุทธรูปให้ใหญ่โตเฉยๆนะคะ แต่มีความตั้งใจจริงที่จะสร้างให้ได้ขนาด 18 ศอกตามคัมภีร์จริง ๆ
หมายความว่ามีการคำนวณมาตราส่วนกันอย่างจริงจังเลยเหรอครับ
จริงจังมากค่ะ มีการคำนวณย้อนกลับจากองค์พระอัฏฐารสที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดใหญ่ที่จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเป็นพระพุทธรูปยืนที่สำคัญมาก
อ๋อ พระพุทธชินราช
ไม่ใช่ค่ะ เป็นพระยืนอีกองค์ในวิหาร สูงประมาณ 9.75 เมตร พอนำความสูงนี้มาหารด้วย 18 นะคะ จะได้ค่า 1 ศอก เท่ากับประมาณ 54 เซนติเมตร ซึ่งตรงกับมาตราวัดของช่างไทยโบราณ ที่เรียกว่าศอกช่างอย่างน่าทึ่งเลย นี่คือการเปลี่ยนความเชื่อให้กลายเป็นวิศวกรรมแห่งศรัทธาที่มีความแม่นยำสูงมาก
โอ้โห นี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วนะครับ มันคือความตั้งใจที่ชัดเจนมาก แสดงว่าแนวคิดเรื่องพระพุทธเจ้าสูง 18 ศอกนี่ฝังรากลึกในวัฒนธรรมและความเชื่อของคนไทยสมัยก่อนมากจริง
มากเลยค่ะ ในวัฒนธรรมล้านนาก็เช่นกัน การที่พระเจ้าติโลกราชโปรดให้สร้างพระอัฏฐารสกลางเมืองเชียงใหม่ที่วัดเจดีย์หลวง ก็ไม่ใช่แค่เรื่องของศาสนาอย่างเดียว
ๆ ครับ
แต่ยังเป็นการประกาศพระบารมีของกษัตริย์ผู้สร้างด้วย ว่าทรงเป็นธรรมราชาผู้ยิ่งใหญ่ ที่สามารถนำพาความรุ่งเรืองมาสู่แผ่นดินได้ทัดเทียมกับพระพุทธองค์
แล้วการสร้างพระในปางยืน มีความหมายพิเศษอะไรที่เชื่อมโยงกับความสูง 18 ศอกไหมครับ
มีความเกี่ยวเนื่องกันอย่างมากเลยค่ะ พระพุทธรูปขนาดใหญ่มักจะสร้างในปางห้ามญาติ หรือปางประธานภัย
อืม
ความสูงตระหง่าน 18 ศอก พอมารวมเข้ากับพระอิริยาบถนี้ มันก็เลยสื่อถึงอำนาจในการปกป้องคุ้มครอง แล้วก็ระงับความขัดแย้งที่แผ่ไพศาลไปทั่วสารทิศ ความสูงระดับนี้ทำให้คนที่ไปกราบไหว้ต้องแหงนหน้ามองจนสุดคอเลยค่ะ เกิดเป็นความรู้สึกยำเกรงและความนอบน้อมต่อพระธรรมขึ้นมาเองโดยธรรมชาติ
พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็เหมือนกับว่าคำตอบของคำถามที่ว่า พระพุทธเจ้าสูงเท่าไหร่ มันมีสองคำตอบที่ถูกต้องทั้งคู่เลยไหมครับ แต่ขึ้นอยู่กับว่าเรากำลังมองหาพระพุทธเจ้าในมิติไหน
ใช่เลยค่ะ หากเรามองหาพระพุทธเจ้าในหน้าประวัติศาสตร์ ชายผู้มีนามว่าสิทธัตถะโคตมะ คำตอบก็คือบุรุษผู้มีรูปร่างสูงโปร่งและสง่างามตามแบบมนุษย์
ครับ
ซึ่งหลักฐานจากเหตุการณ์ต่างๆ ในพระไตรปิฎกก็สนับสนุนภาพนี้อย่างชัดเจน
แต่หากเรามองหาพระพุทธเจ้าในศรัทธาคำตอบก็คือ 18 ศอก หรืออาจจะสูงจนหาประมาณมิได้
อืม
ซึ่งไม่ได้หมายถึงความสูงทางกาย แต่คือความยิ่งใหญ่ของพระปัญญา พระกรุณาและก็พระบริสุทธคุณ ที่แผ่ปกคลุมไปทั่วทั้งจักรวาล และสถิตอยู่ในใจของผู้ที่เลื่อมใสศรัทธา
บางทีการดำรงอยู่ของความจริงทั้งสองชุดนี้อาจจะเป็นเสน่ห์ที่ลึกซึ้งที่สุดของเรื่องราวนี้ก็ได้นะคะ
ครับ
มันเปิดพื้นที่ให้เราได้เข้าใจ แล้วก็รู้สึกใกล้ชิดกับความเป็นมนุษย์ของพระศาสดา ในขณะเดียวกันก็เปิดให้เราได้สัมผัสถึงความยิ่งใหญ่ที่ไร้ขีดจำกัด ผ่านองค์พระปฏิมาที่สูงตระหง่านเสียดฟ้า เป็นการเชื่อมโยงระหว่างโลกของเหตุผลกับโลกของศรัทธาได้อย่างลงตัวมากๆ
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ